สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับผมคือเก่าครับมื้อนี้ กับช่องหนุ่มอุบลเกษตรพัดถิ่นครับ มื้อนี้พามาหยังวะติ ช่วงนี้ก็มีพ่อแม่พี่น้องมันถามมาหลายครับ คอมเมนต์มาหลายว่าเจอปัญหายอดแห้ง ยอดบ่เดินครับพี่น้อง ยอดแห้งยอดบ่เดินแบบนี้ครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ ของส่วนมากผมว่าสิเจอหลายอยู่ เพราะว่าผมเบิ่งในกลุ่มเพิ่นก็มีแต่เพิ่นเจอประสบปัญหานี่ ยอดกรอบ ยอดแห้งครับ ยอดบ่เดิน นี่ครับ เบิ่งเอาใกล้ๆครับ ของผู้ใดเป็นแนวนี้ก็สิพามาแก้ครับมื้อนี้ สิพามาแก้ แล้วก็สิมาบอกสาเหตุว่ามันเกิดจากหยังแหน่ครับมื้อนี้ สิมาบอกสาเหตุแล้วก็บอกวิธีแก้ไขครับ เบื้องต้นครับพี่น้อง มันเกิดจากหยังก็บ่หลายอย่างครับพี่น้อง สิ่งที่เฮ็ดให้มันเกิดก็มีอยู่สามสี่อย่างครับพี่น้อง นี่มันเป็นแนวนี้ครับพี่น้อง เป็นแนวนี้เบิ่งคักๆครับพี่น้อง ของผู้ใดเป็นอยู่เนาะ ก็มารับชมรับฟัง แล้วก็มาฟังวิธีแก้ แล้วก็ว่ามันเกิดจากหยัง ลองมาฟังเบิ่งครับพี่น้อง แล้วก็เอาไปเฮ็ดเบิ่งเนาะ สูตรหนุ่มอุบลว่ามันสิได้ผลบ่ครับพี่น้อง เทื่อนี้ก็สิมาเว้าถึงสาเหตุว่ามันเกิดจากหยังเนาะครับพี่น้อง อันดับแรกก็คือ พวกเพลี้ยครับ เพลี้ยดำนี่ครับ เพลี้ยดำมาเกาะ เกาะยอดมันแล้ว มดแดงไฟมันก็สิขึ้นไปครับพี่น้อง ขึ้นไปเยี่ยวใส่ยอดเฮาก็สิกุดสิขาดครับพี่น้อง เนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว วิธีป้องกันก็คือ ให้พ่อแม่พี่น้องฉีดป้องกันเพลี้ยดำครับพี่น้อง เพลี้ยดำเอาให้อยู่ เพลี้ยดำหรือมดแดงไฟครับพี่น้อง ฉีดเอาให้อยู่ครับพี่น้อง หายครับ หาย บ่หายก็ทุเลาหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง เนาะ นั่นแหละครับพี่น้อง ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่ง พวกตัวยาผมก็ลงไปแล้วคลิปก่อนครับพี่น้อง คลิปยาเพลี้ยดำผมก็ลงไปแล้ว ก็ไปย้อนเบิ่งได้ครับ หรือบ่เข้าใจจั่งคอมเมนต์มาถามกันได้ครับพี่น้อง บัดเทื่อนี้สาเหตุที่สองครับพี่น้อง สาเหตุที่สองก็ขึ้นอยู่กับสภาพดินครับพี่น้อง สภาพดินเนาะ สภาพดิน สภาพดินของเฮา พ่อแม่พี่น้องมาเอาสภาพดินของผมนี่มันเป็นลูกรังครับ นี่ เป็นลูกรัง หม่องใดเป็นลูกรัง ให้น้ำมันก็แห้งเร็วครับพี่น้อง ลูกรังดินมันร้อนครับพี่น้อง ลูกรังมันก็แร่ธาตุอาหารมันก็บ่ค่อยมีครับ ลูกรังเนาะ คันผู้ใดปลูกใส่ดินลูกรังก็ต้องทำใจแหน่ครับ ทั่วหน้าแล้งหน้าหนาวเฮานี่ครับพี่น้อง ทำใจแหน่ เพราะฉะนั้นก็ให้น้ำ ให้น้ำ ผมแนะนำให้ใส่น้ำพุ่งเลยครับพี่น้อง มันจั่งคัก ยังซุ่มดี คันดินลูกรังนี่เนาะ ครับพี่น้อง ขึ้นอยู่กับสภาพดินของผมก็เป็นครับพี่น้อง ของผมมัน ฝั่งข้างบนนี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ หม่องเครือมันบ่หนานี่ มันเป็นลูกรังครับ ขึ้นมานี่เป็นลูกรัง ประมาณสี่ห้าเสาครับ เป็นเบิด เป็นเบิดครับพี่น้อง เป็นเบิดเลย เพราะว่าให้น้ำไปมันก็บ่ซุ่มครับพี่น้อง มันแห้งเร็วเนาะ นี่ครับ หม่องใดดินลูกรังออกดอกมามันก็เป็นแนวนี้ แห้งๆ ครับพี่น้อง แห้งๆ คันเฮาให้น้ำซุ่มๆ มันก็พอได้อยู่ครับพี่น้อง ผมสิพา จั่งใดก็ว่าติ ผมคือฮู้ว่ามันดินลูกรังกับดินธรรมดาบ่คือกันครับ ผมสิพาย่างเบิ่งครับพี่น้อง ฝั่งหนึ่งลูกรังกับฝั่งหนึ่งบ่แม่นลูกรังครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิย่างถอยให้เบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิอธิบายให้ฟังเนาะ ลมมันก็แฮงแน่ครับพี่น้อง นี่ครับ ผมสิย่างให้เบิ่งให้เห็นคักๆ นะครับ ว่าสับดินนี่ก็สำคัญครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ฝั่งทางนี้ครับพี่น้อง นี่ ฝั่งทางซ้ายมือผมนี่ ประมาณเจ็ดแปดแถวครับพี่น้อง เจ็ดแปดแถว เป็นเบิดเลยครับพี่น้อง เป็นประมาณสามเสาครับ หนึ่ง สอง สามเสา เพราะมันเป็นลูกรังขึ้นมาครึ่งหนึ่งครับ ข้างล่างเป็นดินดำครับ มาเทื่อมาเบิ่งฝั่งนี้ครับพี่น้อง ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นหน้าดินครับ เป็นพวกหน้าดินหลาย นี่พาเบิ่ง นี่ครับ เบิ่งเอาเลยครับ ฝั่งนี้บ่ค่อยมีนะครับ ยอดแห้งครับ บ่ค่อยมี เพราะว่ามันเป็นดินซุบ ดินซับน้ำครับพี่น้อง มีแต่ยอดอวบขึ้นกว่าเก่าครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง บ่ค่อยมีครับทางนี้ มันก็เป็นบ่หลายครับพี่น้อง เพราะว่าลูกรังมันฮ้อนครับพี่น้องเนาะ นั่นแหละครับ ลูกรังมันฮ้อน หม่องนั้นเป็นดินซับน้ำมันก็ซุ่ม ดอกมันก็ติดดีครับพี่น้อง เบิ่งเอา ใบก็เขียวครับ ฝักก็ก้อยไอรี่ครับพี่น้อง ฝักมันก็ออกดี มันติดดอกครับ ซุ่มใดมันเป็นลูกรัง มันก็ออกดอกมา มันก็แห้งครับเนาะ แห้งครับ นั่นนะครับ วิธีแก้ก็เฮาให้น้ำซุ่มๆ ครับ ให้น้ำเปียกๆ ครับพี่น้อง หม่องมันเป็นลูกรัง หดเปียกๆ นะครับพี่น้อง แล้วก็ <coughs> บัดเทื่อนี้ ให้ปุ๋ยครับพี่น้อง การให้ปุ๋ยเนาะ ให้ปุ๋ยก็ให้มันตรงตามสูตรครับพี่น้อง ให้มันตรงตามสูตร ให้มันตรงตามสูตรเนาะ ให้ปุ๋ยให้น้ำให้เพียงพอนะครับ มันเกิดจากหยัง หนึ่งก็คือเกิดจากเพลี้ยมดแดงไฟนะครับพี่น้อง สองก็เกิดจากสภาพดินครับพี่น้อง สภาพดินเนาะ สภาพดิน สามก็คือสภาพอากาศครับพี่น้อง สภาพอากาศนี่เราแก้ไขบ่ได้อยู่แล้วครับพี่น้อง สภาพอากาศครับ อีกสาเหตุหนึ่งครับ เพราะช่วงนี้อากาศเย็น อากาศหนาวครับ ยามคืนเย็นหนาว ยามมื้อเช้ามาลมครับ นั่นนะครับ พอลมหนาวยังบ่พอ ลมพัดเข้าไปอีก มันก็กรอบเข้าไปอีกครับพี่น้อง กรอบเข้าไปให้น้ำบ่เพียงพออีก ยัดเข้าไปอีกครับพี่น้อง ซ้ำบ่หนำเพลี้ยลงอีก มันก็เลยคูณสี่แล้วครับพี่น้อง บัดเทื่อนี้ <laughs> คูณสี่ไปเลยนะครับพี่น้อง คันผู้ใดมันๆ แหน่ เห็นยอดมันแห้งๆ เด็ดถิ่มครับพี่น้อง ยังเป็นแห้งๆ เฮาเด็ดถิ่มเลย ให้มันแตกใหม่ เด็ดถิ่มแล้วก็ฉีดปุ๋ย ฉีดปุ๋ยพวกสูตรเริ่มต้นครับพี่น้อง ปุ๋ยสูตรใดวะติ คันของไผเป็นแบบที่ผมว่าครับเนาะ ฉีดทางใบก็ให้ฉีดปุ๋ย 15-00 ครับ 15-00 ปุ๋ยเกล็ดครับพี่น้อง ปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยเกล็ด 15-00 บวกกับ 25-55 ครับ ปุ๋ยเกล็ด แล้วก็ใส่พวกยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนไปนำครับพี่น้อง ยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนไปนำ ฉีดจัก 2-3 มื้อฉีดเทื่อหนึ่ง 2-3 มื้อฉีดเทื่อหนึ่ง จักสามเทื่อติดกันนี่ครับพี่น้อง ยอดมันสิกลับมาคือเก่าครับ มันสิแตกยอดใหม่ครับพี่น้องเนาะ แก้ได้ครับ แก้ได้ บ่ต้องย้านครับ แก้ได้ คันยังเป็นบ่หลายครับ คันเป็นแต่ช่วงยอดครับ ข้างล่างบ่เป็นนี่ เฮาแก้ได้ครับพี่น้อง แก้ได้บ่ยาก คันเป็นบ่หลาย คันเป็นเบิดสวนเนี่ยก็ โอ้ย <laughs> บ่ต้องแก้ครับ คันเป็นเบิดสวนนี่ คันราคามันดีคือช่วงก็แก้เอาได้คือกันครับพี่น้อง บ่ดีจั่งใดนี่ครับพี่น้อง 3 มื้อยังบ่ใหญ่อยู่นี่ หดอยู่คืออิหยังนี่เนาะ เพื่อสิใหญ่แต่ละฝัก เย็นก็เย็น หนาวก็หนาว ถั่วก็บ่ใหญ่ คนก็หนาวเนาะ ถั่วก็หนาวคือกัน คือคนเฮานี่แหละ <laughs> คนเฮาก็หนาวหลายก็บ่อยากตื่นเด้ บ่อยากออกลุกหากิน ถั่วคือกันนะครับพี่น้อง หนาวหลายมันก็นอนตั๊ว ปุ๋ยก็บ่อยากกินตั๊วบัดเทื่อนี้ <laughs> มันก็คือกันแหละครับพี่น้อง ว่าไปเนาะ ครับ เคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ เนาะ เอามาฝากกันพุ้นนะ พี่น้องเบิ่งเอา ผมบ่เห็นเว้าเด้อพี่น้องเบิ่ง ฝักอาญะครับพี่น้องพุ้นนะ มันบ่ใหญ่อีหลีเด้อครับพี่น้อง มันบ่ใหญ่คักๆ นี่แหละ เฝ้าเช้าเฝ้าแลงว่าสิเก็บนี่ทันราคาของเขาบ่บุนี่ สิให้เพิ่นใหญ่เพิ่นก็บ่ใหญ่ นี่ครับพี่น้อง นี่ฝั่งนี้เป็นดินดำครับพี่น้อง เห็นบ่ หนาตึกครับ ดินดำ ดินอุ้มน้ำเนาะ หดน้ำไปมันก็อุ้มอยู่ บ่คือลูกรัง หดไปก็แห้งไป นะครับพี่น้อง สาเหตุก็มีบ่หลายครับพี่น้อง พี่น้องก็ลองไปสังเกตสวนเจ้าของเบิ่งว่าเป็นจั่งใดครับ ตามที่ผมว่าบ่ มีอิหยังแหน่ที่ตรงตามสเปคที่ผมว่า คันดินดี ให้น้ำพอเนาะ ดินดีให้น้ำพอแล้วก็เอาเพลี้ยไฟเพลี้ยดำพี่น้อง เพลี้ยไฟเพลี้ยดำให้อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าอากาศนี่คือสิแก้บ่ได้ครับพี่น้อง ตามสภาพเนาะ นะ อากาศก็แก้บ่ได้ อากาศก็แก้บ่ได้ตามสภาพมัน เดี๋ยวอีกจัก 4-5 มื้อผมก็สิพามาเร่งดอกครับบัดเทื่อนี้ เพราะว่าผมใบมัน ใบเครือมันผมเต็มค้างครับ ผมพอแล้ว ผมบ่เอาแล้ว ผมสิเร่งดอกเร่งฝักมันละบัดเทื่อนี้ อีกจัก 3-4 มื้อสิพามาเร่งดอกเร่งฝักมันครับพี่น้อง ว่าใส่ตัวปุ๋ยตัวยาตัวใดเนาะ จั่งมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง มีอิหยังดีๆ ผมก็มาแนะนำ แต่ว่าเอาไปใช้แล้วก็คอมเมนต์มาบอกแหน่ว่ามันดีบ่ ดีบ่ดีจั่งใดก็ติชมมาได้ครับพี่น้อง หรืออาจารย์ท่านใดมีอิหยังดีๆ ก็แนะนำมาได้ครับ แนะนำมาได้ สภาพสวนถั่วนะครับ ถั่วของผมส่ำนี้สิเฮ็ดจั่งใดก็แนะนำมาได้เด้อครับ ผู้ใดมียาดีๆ ปุ๋ยดีๆ มีสูตรเคล็ดลับดีๆ ก็แนะนำมาแหน่ <laughs> นะครับพี่น้องเนาะ หวังว่าก็สิได้ความรู้เล็กๆ น้อยๆ ครับเนาะ สำหรับมือใหม่ เป็นแล้วตกใจนะครับพี่น้อง เป็นแล้วตกใจ บ่ต้องตกใจครับพี่น้อง บ่ต้องตกใจ <coughs> มือใหม่ของเราเห็นมันเป็นจั่งซี้แล้วก็สิตกใจครับพี่น้อง บ่ต้องย้านครับพี่น้อง บ่ต้องย้าน แก้เอาครับ แก้เอา มันแก้ได้ครับพี่น้อง บ่ต้องย้านเนาะ นี่มันสิเป็นยอดจั่งซี้ครับพี่น้อง ผมสิหาให้เบิ่ง ยอดแห้งๆ ครับ เป็นขึ้นมามันก็สิแห้งๆ แนวนี้ครับพี่น้อง แห้งๆ แห้งๆ เฮาก็คันหมั่นแหน่เนาะ ขยันเอาแหน่เนาะ แก้เอาเนาะครับพี่น้อง แก้เอา เพราะว่าราคามันก็ยังดีอยู่ แก้เอา มันแก้ได้ครับพี่น้อง เห็นมันเข้ามาเด็ดออกครับพี่น้อง เด็ดออก มันเป็นหยังแห้งก็เด็ดออกครับพี่น้อง พอเราเด็ดถิ่มแล้วมันก็สิแตกขึ้นมาขอใหม่ครับพี่น้อง เฮาก็ให้ปุ๋ยให้ยา มันก็สิแตกขึ้นมาขอใหม่ครับพี่น้อง แตกขึ้นมาขอใหม่ ผมก็อัดปุ๋ยไปละ 2 มื้อครับพี่น้อง อัดปุ๋ยใส่มันแตกยอดใหม่ครับพี่น้อง ซุมมันเป็นครับพี่น้อง ของผมเป็นย้อนว่าเป็นลูกรังครับพี่น้อง เป็นลูกรัง เพลี้ยมันก็บ่ค่อยมีครับพี่น้อง เบิ่งเอามันบ่ค่อยมีเด้ของผม แต่ว่ามันเป็นนำดินครับพี่น้อง ของผมเป็นนำสภาพดิน นี่ผมสิพาไปให้เบิ่งครับ เป็นเบิดแถบเลยครับพี่น้อง แถบ ประมาณสองเสาสามเสาครับพี่น้อง นี่ จากนี่เสาหนึ่ง เสาสองครับพี่น้อง สามเสานะครับ เป็นไปเบิดครับ ประมาณเจ็ดแปดแถวครับ ฝั่งทางนี้ครับ เป็นไปเบิดเลย แต่ข้างล่างมันเป็นดินดำๆครับ มันก็หนาเนี่ยครับ มันก็ถือว่าเป็นบ่หลาย ผมก็แก้เอาครับพี่น้อง ผมก็เลยแก้เอา แก้บ่หายก็สิตามสภาพเนาะครับพี่น้องเนาะ ตามสภาพเอา เอา นั่นแหละครับพี่น้อง คลิปมันก็สิยาวเนาะพี่น้อง คลิปมันก็สิยาว อย่าฟ้าวว่าฟ้าวจ่มกันครับพี่น้อง หวังว่าสิได้ความรู้เล็กๆน้อยๆครับ ไปเฮ็ดไปทำเบิ่งเนาะ ผมก็บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ บ่มีหยังหลาย เบิ่งแล้วก็กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ให้นำ ติชมมาได้ครับ ติชมมาได้ ติชมมาได้ ว่าจั่งใดเป็นจั่งใดก็ติชมมาได้ครับพี่น้อง ผมบ่ว่าครับ เว้าบ่ชัดก็ว่าเว้าบ่ชัดโลด คอมเมนต์มาด่าก็ได้ครับพี่น้อง บ่เป็นหยัง <laughs> เอาไปเฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้วบ่ดี คอมเมนต์มาฮ้ายก็ได้ครับพี่น้อง เฮ็ดแล้วมันดีก็คอมเมนต์มาบอกก็เด้อ <laughs> มื้อนี้คลิปยาวแล้ว ผมก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง มื้อนี้มันก็วันที่เท่าใดน้องผม มื้อนี้ก็วันที่ 22 ธันวานะครับ 2567 ครับ ราคาถั่วก็ขึ้นเอาขึ้นเอาครับพี่น้อง ก็บ่ได้เก็บจักเทื่อครับพี่น้อง ย้อนมันบ่ใหญ่ ย้อนมันหนาวเนาะ แต่ว่าก็เร่งมันอยู่ เร่งมันอยู่ ให้มันใหญ่เร็วอยู่ เอ้า มื้อนี้ผมก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเนาะ ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ